มีคำพูดที่เขากล่าวว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคม มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนี่หมายความว่าเมื่อเราเกิดขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้อยู่คนเดียว เราอยู่ร่วมกับ บุคคลอื่นๆอีกนะ สังคมในหมวดที่เล็กที่สุดก็คือในครอบครัว สังคมที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือแม้แต่สังคมในที่ทำงานหรือสังคมคือการอยู่ร่วมกันใน แต่ละตำบลอำเภอจังหวัด แล้วก็ยังมีนะสังคม สังคมประดิษฐ์ หรือว่าสังคมเสมือนก็คือสังคมที่เรา ไปอยู่ในสื่อโซเชียลต่างๆทาง อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือนะ คนชอบต้นไม้ก็ไปคุยกันเรื่องต้นไม้ คนชอบ สัตว์เลี้ยง ก็ไปคุยกันในเรื่องสัตว์เลี้ยง คนชอบงานอดิเรกอะไรฟิกเกอร์โมเดลต่างๆก็ไปคุยกัน แต่วันนี้อยากจะฝากข้อคิดเรื่อง เกี่ยวกับ การแก้ปัญหาในชีวิต คนเราเมื่ออยู่ร่วมกันเป็นสังคมเนี่ย จะต้องแบ่งเป็นสองประเด็นนะ แบ่งเป็นหลายประเด็นเลยแหละ ประเด็นแรกคือ ต้องหัดอยู่ร่วมกับสังคมให้เป็น แล้วก็หัดอยู่คนเดียวให้เป็น ไปอยู่ร่วมกันกับสังคม ถ้าเราติดสังคมมากเกินไป บางครั้งมันก็อาจจะเกิดผลเสียนะ เช่นทุกเย็นต้องออกไปกินเหล้าเมายาร่วมกันกับเพื่อนนะ กินข้าวคนเดียวไม่เป็น กินข้าวคนเดียวไม่ได้นะ จะไปนิยาม คำว่ากินข้าวคนเดียวเป็นความเหงา เป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่างนั้นเรียกว่า อยู่คนเดียวไม่เป็น ครูบาอาจารย์หรือพระเจ้าพระสงฆ์หรือพระอริยเจ้าเนี่ย ท่านคิดมองตรงข้ามกันกับเรานะ มองเห็นว่าการคลุกคลีด้วยหมู่คณะเนี่ยเป็นทางเนิ่นช้า การอยู่คนเดียวเนี่ยได้มีการ รู้จักหัดเจริญสติ หัดเจริญสมาธิ หัดเจริญปัญญา ใช้ได้จะได้พิจารณาธรรมะน้อยใหญ่ได้นะเมื่อเราอยู่คนเดียว นี่คือเรื่องของ การอยู่ หลายคน หรือว่าการอยู่คนเดียว อยู่ยังไงให้ เรียกว่าให้ให้ให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่ในอีกส่วนหนึ่งนะเมื่ออยู่ร่วมกันกับสังคมนี่ เมื่อเรานะมี ปัญหาต่างๆในชีวิตนะ เราก็ควรจะปรึกษาหารือ กับคนที่เราสนิทไว้ใจได้ในสังคมที่เราสามารถไว้ใจได้นะ เช่น ถ้าคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยสามารถรับรู้รับฟังเรื่องราวต่างๆของเราได้เราก็สามารถที่จะ ปรึกษาได้ หรือแม้แต่นะ ครอบครัวเราภรรยาสามีหรือบุตรธิดาต่างๆ ถ้าเรา สามารถปรึกษาเขาได้เราก็จะ นอกจากเป็นการระบายความเครียดระบายความทุกข์ในใจแล้วบางทีก็สามารถหาคำตอบได้ ในสมัยก่อนอาตมาภาพเคยไปจำพรรษาเอ่อเคยไปจำวัด อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในทางภาคอีสานจังหวัด สกลนคร มีวันหนึ่งท่านพระอาจารย์ท่านก็ พูดถึงว่า มีโยมท่านหนึ่งป่วยเป็นโรคร้าย เป็นโรคอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ที่มันเป็นโรคที่ไม่ค่อย เจอคนอื่นเป็นมากนักนะ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่รู้จะหาทางออกยังไง นะพระอาจารย์ท่านบอกว่า อ๋อมีเคล็ดลับนะ มีเคล็ดลับว่าจะหาทางออกจากปัญหายังไง คือ ทางออกอยู่ที่ปาก การแก้วิธีแก้ปัญหาเนี่ยทางออกอยู่ที่ปาก เหมือนสมัยก่อนเวลาอาตมานั่งรถ ไปต่างจังหวัดสมัยนู้นยังไม่มี จี พี เอส เนี่ยถ้าหลงทางเนี่ยโยมพ่อโยมแม่ก็จะบอกว่า ทางออกอยู่ที่ปาก ก็คือให้จอดรถแล้วก็ถามชาวบ้านว่า ไปไหนจะไปพระโขนงจะไปกรุงเทพจะไปไหนเลี้ยวยังไง ไปไหนก็จะเจอทางออก ทางออกอยู่ที่ปาก เหมือนกัน ฉันใดก็ฉันนั้นนะตอนที่ไปจำอยู่วัดอยู่ที่สกลนคร มีโยมป่วยเป็นโรคร้ายนะท่านพระอาจารย์ก็บอกว่า ยาอยู่ที่ปากทางออกอยู่ที่ปาก โยมเขาก็งงว่ายาอยู่ที่ปากทางออกอยู่ที่ปากนะคืออะไร ท่านพระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า โยมนะ เดี๋ยว ช่วงนี้ถ้าไปที่ไหน เขาคุยเรื่องอะไรกันก็ดูจังหวะนะแล้วก็ลองคุยคุยกับเขาว่าเนี่ยเออผม เริ่มมีอาการแบบนี้นะเออ เจอเพื่อนก็ลองถามถามว่าเออเริ่มมีอาการแบบนี้มันจะป่วยเป็นอันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปคุยจนให้เขาเสียบรรยากาศในวงสนทนานะ แต่เหมือนกับว่าก็คุยกับคนนั้นไปเรื่อยคุยกับคนนี้ไปเรื่อยก็แยบแยบถามไปเรื่อยนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะต้องมีคนที่รู้หมอรู้ยา แล้วก็บอกแล้วก็แนะนำ แล้วก็จะเจอเองนะ ถ้าเราไม่พูดเลย เพื่อนเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยหรือป่วยเป็นโรคนี้เหรอนะเอ้ยอ้วนรู้จักนะมีหมอนะหมอโรงพยาบาลนี่นะ โรงพยาบาลในเมืองไทยมันก็มีทั้งเยอะแยะนะศิริราชจุฬา รามาโรงพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาล ในแต่ละโรงพยาบาลก็มีหมอมีอาจารย์หมอที่ เก่งแตกต่างกัน แต่ถ้าเราไม่รู้เลยว่า หมอคนไหนเก่งเราจะไปหาข้อมูลไม่ได้ ไปไปมาโยมเขาก็ทำตามที่ท่านพระอาจารย์ท่านบอกอ่ะ เออไปไปคุยคุยกับเพื่อนแล้วก็ ลองคุยคุยเอ๊ะ นี่มันมีอาการอย่างเนี้ยไม่ค่อยดีเจ็บเจ็บแน่นๆอย่างนี้นะ เพื่อนก็บอกโอ้นี่อาการอย่างนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะนี่นี่นี่หมอหมอตรงนี้นี่ เอ่อญาติของเขานี่ ไปหามาแล้วหาย ก็ไปหาก็จนได้หมอได้ได้ได้ยาได้หมอจนดีขึ้นจนหาย ถ้าเกิดว่าโยมคนนี้ ในวันนั้นไม่พูดไม่เจอพระอาจารย์ท่านบอกที่ท่านบอกว่าเออให้ลองพูดพูดดูนะ ก็ไม่เจอคนที่จะมีลู่ทาง เพื่อนก็ไม่รู้ว่า ไอ้คนนี้นี่ป่วยอยู่เจ็บอยู่ มีปัญหาโรคภัยสุขภาพต่างๆอยู่ไม่รู้ไม่ได้ปรึกษา ประเด็นมันอยู่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงที่ป่วยอะไรอย่างนั้นหรอกประเด็นอยู่ที่การปรึกษา การปรึกษาหารือนะ หลายๆครั้งหลายๆปัญหาเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนหัวเดียว หนึ่งหัว สองตาสองหูสองมือ บางทีเราคิดว่าโอ้โหปัญหานี่เราจะแก้ยังไง แต่ว่าที่ปรึกษาเนี่ยเขาจึงมีคำว่าที่ปรึกษาเนี่ย ที่ปรึกษานี่ไม่บางทีไม่ได้เป็นคนที่มารับเงินเดือนเงินดาวอะไรจากเราหรอกแต่เราไปคุยคุยถามถามเขาว่าเอออันนี้ควรทำยังไง ก็จะมีทางออกให้ นะตอนที่เริ่มสร้างวัดป่าภูมาศนี้ก็เหมือนกัน ก็ได้ไปสอบถามไปถามพระผู้ใหญ่ในหลายๆรูปหลายๆองค์นะ จะถามเรื่องการจัดตั้งวัดการขออนุญาตตั้งวัด ที่ดินผืนแบบไหนที่ขออนุญาตได้ผืนแบบไหนอนุญาตไม่ได้ ปัญหาแบบนี้ควรแก้ยังไง ไม่ได้ไปขอยืมเงินยืมทองสตุ้งสตังเขาหรอก แต่ขอคำปรึกษานะ คำปรึกษาเนี่ยถ้าเจอคนที่ดีๆคนที่มีประสบการณ์ผ่านโลกผ่านชีวิตมา แล้วมีจิตกุศลกับเรามีความเมตตากับเรา เขายินดีบอกพระผู้ใหญ่ท่านก็ยินดีบอกยินดีแนะนำ ไม่ได้ต้องการอะไรจากเราหรอกเขายินดีบอกยินดีแนะนำการที่ผ่านช่วงวิกฤตมาได้เนี่ย คำปรึกษาเพียงแค่สัก คำหนึ่งห้านาทีสิบนาทีเนี่ย เปรียบเทียบเป็นเงินทองเนี่ยโอ้โหเปรียบเทียบไม่ได้เลยนะมันมหาศาลเลยนะ ในแต่ละจุดของชีวิตที่ผ่านผ่านไปผ่านไปผ่านไป อันเนี้ยฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อเรามองไปที่ การงานบ้านช่องห้องหอของเราเนี่ย ถ้าเราแก้คนเดียวเนี่ยหนึ่งหัวเนี่ย สองตาสองมือเนี่ย กับเราไปมีที่ปรึกษาเราไป ถามคนที่เราเคารพนับถือรู้จักมักคุ้นคนนั้นคนนี้คนนู้นเนี่ย บางทีเนี่ยเท่ากับเรามีสองหัวสามหัว สี่ตาห้าตาหกตาสองมือสี่มือหกมือแปดมือ งานมันก็สำเร็จผลง่ายเข้า ปัญหาที่มันดูใหญ่มันก็มันก็ดูเป็นปัญหาที่เล็ก แต่ส่วนใหญ่คนบางทีก็มีความเกรงใจบางทีก็ไม่ได้ไปปรึกษา หรือบางทีไปปรึกษาก็ไปปรึกษา ที่ปรึกษาที่ ไม่ดี ก็แนะนำไปเข้าลกเข้าพงเนี่ยอย่างบางทีมีคดีความต่างๆไปเจอทนายที่ไม่ดีก็ ยุแยงตะแคงรั่วต่างๆเสียผลประโยชน์นะเสียแพ้คดีความอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นที่ปรึกษาที่ปรึกษาที่ปรึกษานี่คือเราจะหาจากไหนนะ ที่ปรึกษาเนี่ยเราก็หาจากคนที่เขามีประสบการณ์ ผ่านโลกมากว่าเรา ถ้าเราถ้าเรามีปัญหาแล้วเราแก้ด้วยตัวเองไม่ไหวต้องหาที่ปรึกษา ถ้าที่ปรึกษาหาหาไม่ได้นี่เราแก้คนเดียวนี่อันนี้นี่ ลำบากแล้ว อย่าว่าแต่ในการงานทางโลกเลย แม้กระทั่งในการปฏิบัติธรรมนะ ถ้าเรา มีปัญหาความติดข้องอะไรต่างๆ เราไม่สอบถามครูบาอาจารย์นี่มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ แต่ถามครูบาอาจารย์แล้วก็ไปทำแก้ปัญหาได้ อีกประเภทหนึ่งก็ถามอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือปฏิบัติ ก็ไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย เมื่อ ผู้ที่ ปฏิบัติธรรมนะติดข้องเช่น พระสาวกเนี่ยปฏิบัติภาวนาแล้วก็ง่วงนะ นะ รู้สึกน่าจะเป็นพระโมคคัลลานะ ที่ว่าปฏิบัติแล้วเกิดความง่วงเหงาหาวนอน ก็ไปปรึกษาไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกอ๋อถ้าง่วงต้องลองอย่างนี้นะลองสาธยายมนต์นะลองพิจารณาธรรมะนะนะ ลองลืมตาสมมุติว่าเป็นกลางคืนสมมุติว่าเป็นกลางวันนะ อ่าลองพิจารณาต่างๆ หรือว่า ลองไปเดินจงกรมนะ หรือว่าไปไปล้างหน้าก่อนแล้วค่อยมาปฏิบัติ ถ้าร่างกายมันไม่ไหวแล้วก็ เอนนอน นอนให้รู้สึกว่าหนึ่งตื่น ตื่นมาแล้วค่อยปฏิบัติใหม่ นี่ถ้าเกิดพระโมคคัลลานะไม่ไปถามพระพุทธเจ้า ก็ไม่รู้วิธีอุบายแก้ง่วงตั้งหลากหลายวิธี มีวิธีแก้ปัญหาเนี่ยหลากหลายวิธีเลยนี่เพราะที่ปรึกษา ที่ปรึกษาทางโลกก็ดีที่ปรึกษาทางธรรมก็ดี ถ้าเราได้เจอคนที่มีศีลมีธรรมแนะนำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ก็นับว่าเราเป็นผู้ที่มีโชค อ่ะวันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนานะให้มีความสุขความเจริญ ปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราจะเป็นปัญหาทางโลกหรือปัญหาทางธรรม ถ้าเราแก้เองไม่ได้ เราก็ต้องหาที่ปรึกษาหาคนที่สามารถ แนะนำเราได้ ก็ขอให้ประสบความสุขความเจริญความสำเร็จในทั้งทางโลกและทางธรรมเจริญพร